ครัวเรือนต้นแบบการปลูกพืชผักสวนครัว ตำบลทุ่งกวาว อำเภอ Muangphrae จังหวัดแพร่ การสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
สวัสดีครับ ผมร้อยตรีพรชัยโพธิ์ศรี ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ เข้าสู่สวนเศรษฐกิจพอเพียงตำบลทุ่งกวาวหมู่1ตามผมนะครับของเราก็มีมะเขือยาวปลูก มีกล้วยกล้วยพันธุ์จากพิษณุโลกครับมีมะละกอ ต้นเพกา กินได้ทั่วบ้าน เน้นมะละกอนะครับชะอม อันนี้เป็นถั่วฝักยาวครับผมปลูกไว้ให้พี่น้องชาวบ้านเราได้เก็บต่อมาก็จะเป็นพริกครับพริกขี้หนูขี้หนูสวนไร้สารครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย ปลูกกันธรรมชาติ ต้นมะลมมีพริกมีมะเขือฟักทองครับผมสำหรับในน้ำก็มีผักบุ้งมีปลา มีผักบุ้งให้เก็บชาวบ้านมาเก็บกันประจำนะครับ เรายังภาคภูมิใจที่เราได้ปลูกขึ้นมากับมือนะครับมีรู้สึกมีความสุขมาก เราจะได้แบ่งปันให้พี่น้องที่อยากทานก็มาเก็บได้นะครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วยกันปลูก ช่วยกันกิน ช่วยกันทาน สุขใจที่ได้แบ่งปัน ร้อยตรีพรชัยโพธิ์ศรีขอบคุณครับ